ภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเดือด สมาชิกสภาตั้งกระทู้ถามเรื่องสถานที่สร้างที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาหลังใหม่ ในศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดพังงา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา มีการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาสมัยสามัญสมัยที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนายนิพนธ์เพชรกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเป็นประธานการประชุม โดยมีนายจกาจพัฒนากิจวิบูลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาพร้อมด้วยทีมบริหารสมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุม โดยมีระเบียบวาระที่น่าสนใจคือวาระที่สามเกี่ยวกับกระทู้ถามของนายจารุวัฒน์ตันสกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตอำเภอตะกั่วป่า เรื่องความคืบหน้าของการก่อสร้างที่ทำการใหม่ในศูนย์ราชการจังหวัดพังงา เพราะขณะนี้ได้มีหน่วยงานอื่นไปติดตั้งป้ายจะสร้างสำนักงานบนพื้นที่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้ถมดินปรับระดับสถานที่ไว้แล้ว มีความคืบหน้าไปแล้วอย่างไร ซึ่งในกระทู้ถามดังกล่าวได้มีสมาชิกสภาหลายคนลุกขึ้นอภิปรายแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย เพราะเกรงว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาจะเสียผลประโยชน์ จากการใช้งบประมาณปรับปรุงสถานที่ร่วม สามสิบ ล้านบาท โดยมีนายเสริมพงษ์สฤดิสุข สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตอำเภอเมือง นายอัศดาวุฒิสร้อยทอง และนายรวยชัยกิติพรหมวงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตอำเภอท้ายเหมือง ได้อภิปรายถึงผังการใช้พื้นที่ของหน่วยงานต่างๆฉบับล่าสุด ปรากฏว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาไม่ได้สร้างในสถานที่เดิม และได้สอบถามฝ่ายบริหารว่าได้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการวางผังแม่บทศูนย์ราชการจังหวัดพังงาหรือไม่อย่างไร ด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้ตอบในที่ประชุมว่า ตนก็มีความเป็นห่วงในเรื่องนี้และได้ทำหนังสือยืนยันการขอใช้สถานที่เดิมตลอด เพราะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นหน่วยงานแรกที่เข้าไปปรับปรุงสถานที่ ส่วนเรื่องการประชุมทางฝ่ายบริหารไม่ได้รับหนังสือเชิญเข้าร่วมประชุม และได้รู้ในวันนี้ว่าได้มีการรับหนังสือเชิญมาแล้ว แต่ผู้ที่รับไม่ได้นำหนังสือดังกล่าวมาเสนอต่อฝ่ายบริหาร ซึ่งถือเป็นข้อบกพร่องของตัวบุคคล โดยจะดำเนินการตรวจสอบหาคนที่รับผิดชอบมาให้ได้ และตนเองเพิ่งทราบว่าแบบแสดงการจัดสรรการใช้พื้นที่ฉบับล่าสุดไม่ตรงกับผังบริเวณในส่วนที่ดินที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาขอไว้เดิม โดยเลื่อนไปอยู่บริเวณทางด้านหลังของผังแม่บทศูนย์ราชการใหม่ ซึ่งจะได้ประสานกับทางจังหวัด โดยมีความเชื่อมั่นว่าต้องมีทางออก เพราะเงินที่ใช้ไปกับการถมที่ดินทั้งหมดนั้นได้มาจากภาษีของประชาชน ฉะนั้นการที่จังหวัดดำเนินการอะไรไปก็ต้องมีเหตุผลและสามารถอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้ ขณะเดียวกันในส่วนหนังสือเชิญเข้ามาร่วมประชุมที่มาไม่ถึงฝ่ายบริหารก็จะต้องมีคนรับผิดชอบ ซึ่งในส่วนกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้มีระเบียบปฏิบัติตามระยะเวลาและกรอบอำนาจอยู่แล้ว ถ้าพบว่ามีความผิดก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบ ซึ่งจะใช้ความเป็นธรรมนำมาเป็นหลักในการดำเนินการ และด้วยวิธีการที่เกิดความเสียหายกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาให้น้อยที่สุด
ผังนี้ยังไม่มี นะครับยังไม่มีออกมาแต่เอกสารทั้งหมดผมก็ได้มาจากภายในขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเนี่ยนะครับ ในผังฉบับนี้ที่ผมไปถ่ายมาเนี่ย ผมก็ได้มาจากอบจ นะครับ ก็ผมอยากจะให้ทางท่านสมาชิกเขาขออยากจะเห็นเอกสารตัวนี้ก็ รบกวนท่านสมาชิกแต่ท่านเจ้าหน้าที่ ก็ไปถ่ายเอกสารตรงนั้นให้สมาชิกได้ได้เห็นนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากให้ เป็นไปโดย เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เป็นการประชุม น่าจะเป็นนัดสุดท้ายของสมาชิกในชุดนี้นะครับ คือผมเห็นเจ้าหน้าที่ที่ตอบเนี่ย แกตอบแบบมั่นใจมากแล้วแกก็ไม่มีเอกสารอะไรมาอ้างอิงเลยเลย นะครับ
หนังสือในระบบราชการเนี่ยมันไม่น่าที่จะหายไปทั้งสองเดือนนะครับ ทีนี้ผมก็ย้อนกลับไปที่ท่าน จรุวัฒน์ได้กล่าวถึงว่าในสมัยนั้นที่ผมนั่งประธานสภานะฮะ ในยุคปีห้าสองเนี่ยได้อนุมัติเงิน
ใครขอความชัดเจนตรงนี้ก่อนว่าหนังสือราชการทั่วไปเวลาส่งมามีเอกสารชัดเจนอย่างนี้ไม่ครบเรารับได้หรือครับ ครับขอความชัดเจนตรงนี้ก่อนหนังสือราชการโดยทั่วไปครับ คนที่รับกล้ารับไหมถ้าเอกสารมาไม่ครบตามที่เขาอ้างว่าหนึ่งสองสามเนี่ยแต่มาแค่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไม่มาอย่างเงี้ยครับขอรายละเอียดขอความชัดเจนตรงนี้ก่อน
สือฉบับนี้ ตามที่ท่านสมาชิกได้ อภิปรายกันอยู่นะครับ ก็ขอนำเรียนว่า ไม่ใช่มีปัญหาที่ ฝ่ายบริหาร หรือฝ่ายที่รักษาการปลัดไม่ทำงานนะครับ